เริ่มต้นกันที่ตัวของ BGRIM ก่อนนะครับก็เปิดหัวว่าเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนแต่คราวนี้เนี่ยไปปิด job ปิดดีลกันที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ครับครับอืม
เมื่อวานนี้ก็ทางตัวของ BGRIM เองฮะมีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับโดยคุณฮารานริงนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม BGRIM พาวเวอร์จำกัดมหาชนว่า BGRIM นะครับว่ามีการเปิดเผยนะครับว่าบริษัท BGRIM โซล่าพาวเวอร์นะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ BGRIM เองนะครับก็ได้เข้าลงทุนซื้อหุ้นเพิ่มทุนในบริษัทที่ชื่อว่า คาร์ลอนซี โซล่าเอเนจีคอร์ปอเรชั่นนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายของฟิลิปปินส์นะครับเพื่อการพัฒนาและดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ หกสิบห้า MW ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ถือว่า ก็ไปลงทุนซื้อหุ้นนะฮะเพิ่มทุนในบริษัท ที่ฟิลิปปินส์นะครับโดยมูลค่าในแง่ของการลงทุนเบื้องต้นอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะครับคุณณชัยครับเป็นการไปซื้อหุ้นนะครับก็ประมาณ
ครับผม
หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทนะครับแล้วก็ไอโครงการนี้นะครับก็คาดว่าจะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในช่วงของไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อันนี้เป็น greenfield ไปเลยนะครับไปซื้อหุ้นแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องมีการเข้าไปลงทุนในแง่ของการสร้างโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเงื่อนไขในแง่ของการ ซี โอ ดี ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นก็หมายถึงว่าการรับรู้รายได้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงนั้นนะฮะสำหรับโครงการนี้นะครับก็ถือว่าโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่ภายใต้สัญญา
อ่าครับ
Solar Energy Cooperating จาก ตัวของ Department of Energy ของฟิลิปปินส์นะครับก็รวมถึงสิทธิการเช่าที่ดินและระยะยาวอันนี้ ยี่สิบห้า ปี อันนี้ก็สามารถต่ออายุได้นะครับโดยได้รับการอนุมัติและรับใบอนุญาตครบถ้วนแล้วจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็ถือว่ารอเพียงแค่การก่อสร้างแล้วก็ ซี โอ ดี นะครับนอกจากนี้นะครับโครงการโครงการก็ยังได้รับการอนุมัติในการเข้าร่วม โครงการที่เขาเรียกว่า บี โอ ไอ Green Green Lane นะครับก็ เป็นมาตรการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับช่วยเร่งรัดกระบวนการอนุมัติและการออกใบอนุญาตต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพก็สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมในการเข้าสู่ขั้นตอนการก่อสร้างและการดำเนินโครงการนะครับก็ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่โครงการที่สองในฟิลิปปินส์ของ BGRIM แล้วเขาลงไปก่อนหน้านี้แล้วในอันนี้ก็คือบรรยากาศที่เซ็นกันเมื่อวานนี้นะครับก็มีคุณฮาราลิงนะครับแล้วก็มีตัวแทนจากทางฟิลิปปินส์นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะหกสิบห้า
อ่า
เมกโครงการที่สอง
ครับ
ที่ฟิลิปปินส์นะครับทั้งนี้นะครับก็คุณฮาราลิงก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าจากความต้องการใช้ไฟฟ้าที่สูงขึ้นต่อเนื่องในฟิลิปปินส์การลงทุนนี้ถือเป็นการวางกลยุทธ์สำคัญในการขับเคลื่อนภาคพลังงานสะอาดและขยายการลงทุนของ BGRIM นะครับในภูมิภาคอาเซียนรวมถึงการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนตามแนวโน้มการใช้พลังงานที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับโดย BGRIM นะฮะมีเป้าหมายในการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนมากกว่า ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ จากพอร์ตทั้งหมดนะครับเพื่อลดผลกระทบจากความผันผวนของราคาก๊าซธรรมชาติระยะยาวและยังเป็นการขยายความร่วมมือทางธุรกิจเพื่อสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ และก็ต่อยอดและก็สร้างโอกาสนะฮะก็เขามีหมุดหมายนะฮะสำหรับ BGRIM เองนะครับว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย ไฟฟ้าที่อยู่ภายใต้การลงทุนของ BGRIM เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ด้วยกัน อันนี้เป้าหมายนะฮะสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
อ่า ครับ ครับ
หนึ่งหมื่น เมก แล้วก็มีเป้าหมายในแง่ของการเข้าสู่ เขาเรียกว่ามีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์นะครับหรือว่า zero carbon เนี่ยครับภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม อันนี้ก็ต้องบอกว่า หนึ่งหมื่น เมก และอันนี้เป็นเป้าหมายปี เจ็ดสิบสาม แล้วก็มีเป้าหมายที่ ต่อเนื่องก็คือเรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ย ทาง BGRIM เขาบอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของพอร์ตทั้งหมดเพราะนั้นก็น่าสนใจครับในแง่ของการขยายการลงทุนของฟิลิปปินส์ก็มีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีที่เกาหลีอีกนะ
อ่า
ที่เขาก็กำลังก่อสร้างอยู่โรงไฟฟ้าพลังงานเขาเรียกพลังงานลมนอกชายฝั่ง
ครับ ครับ
นะฮะก็มีอีกหลายโครงการเลยทีเดียวนะครับอันนี้ในส่วนของ BGRIM ครับ